สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาทำ รถไฟฟ้านะครับ แต่งหน่อย โหลดโชคนะครับ อันนี้ก็วัดแล้วโหลดแค่2นิ้วพอคันนี้ ไม่รู้ว่ามันจะติดข้างหลังหรือเปล่านะ2นิ้ว รุ่นอะไรก็ไม่รู้นะคันนี้ สวยดี เดี๋ยวมาลื้อกันเลยครับ วิธีลื้อก็ไม่ยากนะครับ ก็มีน็อต2ตัวบนครับ นี่ แล้วก็ดึงโชคลงมาได้เลย แล้วก็ถอดแค่ล้อกับปั๊มออกนะครับ แค่นี้ก็ลื้อได้แล้ว แล้วก็ข้างในก็น่าจะเหมือนกันนะ เหมือนกับรถทั่วไปเนี่ยขันตัวล่างนี้ครับ แล้วก็ชักแกนออก ก็น่าจะเหมือนรถทั่วไปแหละ เดี๋ยวลองมาลื้อกันดูกัน น็อตเบอร์13อีก โอ้โห รถแตกครับ กันคายยังจีนนะคิดดูดิ ไม่เป็นไรครับ ถอดล้อเลย คันนี้ลือไม่ยากนะ เหมือนรถทั่วไปเลย เหมือนรถมอเตอร์ไซค์บ้านเราครับ แล้วก็ปั๊ม เบอร์12ปั๊มก็เบอร์12 2ตัว รื้อเสร็จก็คาไว้เหมือนเดิมนะ คาไว้มันจะได้ไม่หายนะครับ แล้วแต่เทคนิคนะ เทคนิคใครเทคนิคมันครับ ของผมก็จะทำประมาณนี้ โอ้โห มียี่ห้อด้วยเนี่ย ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ยี่สุน ก็น็อตตัวนี้แล้วก็บังโคลนต้องถอดด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมัน ดึงกระบอกไม่ได้ มันจะติดกัน ไขออกเรายิงได้นะครับ แต่ไขเข้าอย่าไปยิงน็อตนะครับ เดี๋ยวมันจะรูด เพราะรถพวกนี้มัน รถมันไม่เหมือนรถญี่ปุ่นอะญี่ปุ่นพวกปีเนียมพวกอะไรมันจะแข็ง เวลายิงเข้ามันก็ไม่รูด แต่ถ้าพวกเนี้ยแนะนำอย่าไปยิงนะ กลัวมันจะรูดเอา แต่ยิงได้ไหมมันก็ยิงได้นะแต่ไม่แนะนำนั่น น็อตก็4ตัวนะครับ ก็หลุดแล้ว ตัวนี้ เดี๋ยวคันนี้ทำสีแผงคอนะ แผงคอในสนิมเลยอะดูดิ เขาไม่ได้ทำสีมานะครับ แต่ขั้นตอนการทำสีก็ไม่ได้เอาให้ดูนะ โอเค หรือต่อ น็อตอีก2ตัวนะครับ น็อตแน่นมากเลยอะ เรียบร้อยครับ แกะเหมือนกันนะ เหมือนรถทั่วไปแหละ มันจะมีน็อตข้างล่างนะครับ แล้วก็ คลายตัวนี้เหมือนเดิม แกนตัวนี้เป็น30 มิลนะครับ แน่นพอสมควร คลายไว้ก่อนนะครับ แล้วก็คลายหัวนี้นะ คลายไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาถอดข้างล่างก่อน ถอดข้างล่างชักแกนออกมาแล้วค่อยมาหมุนฝานะ แน่นอยู่เหมือนกันอย่างนี้ คลายตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็มาถอดตัวนี้นะ แล้วก็ชักแกน สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ พอเราคลายตัวบนแล้วก็มาถอดตัวล่างเลย ถอดตัวล่างแล้วชักแกนเพื่อเอาน้ำมันออกครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาแกนไปตัด 2 นิ้วนะครับคันนี้ อันนี้ก็ไว้ฝั่งนี้นะ โอ้โห ผิวแกนนี่มันแบบ ไม่เนียนเลยนะเนี่ย ผิวแกนโชคเนี่ย ไม่เนียนเลย เนี่ยผิวแกนไม่ค่อยเนียนนะครับ มันไม่เหมือนรถบ้านเรา รถบ้านเราผิวแกนเนียนมาก อันนี้ดูแล้วว่าใช้ไปไม่นานเนี่ย ซีลรั่วแน่ มีปัญหาแน่ สปริงแข็งมาก ดูดิ ใหญ่มาก นี่ผมก็แยกฝั่งไว้นะครับ มันจะได้เข้าชุดเดิมนะ แกนโคตรใหญ่ ตัดโชคเสร็จเดี๋ยวมาตัดสปริงต่อ อันนี้ตัด2นิ้วพอ ตัวนี้เราไม่ต้องกลึงนะ เพราะร่องบนไม่มีบ่านะ ไม่น็อตมันไม่ได้ร้อยตัวนี้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องกลึงก็ได้ ตัดอย่างเดียว ตัดแล้วก็ตัดเกลียว เดี๋ยวนี้ต้องไปส่งโรงกลึง เพราะผมทำเองไม่ได้นะ เพราะว่ามันกลึงเกลียวในมันกลึงยาก ถ้ากลึงเกลียวนอกมันพอทำได้อยู่ เอาไปจ้างดีกว่า เสียไม่คุ้มกัน จ้างร้านที่เขาแบบทำประจำอ่ะ อันนี้ทำเองก็เสียแล้วยุ่งเลย แกนมันหาซื้อไม่ได้นะ มัน30 มิล ไม่รู้ว่าเท่ากับรถอะไรบ้าง จ้างง่ายดี ข้างนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็ไว้อีกฝั่ง โห ดูฝั่งนี้ดูน้ำมันดิ น้ำมันคนละสีเลย ดูฝั่งนู้น <laughs> โอ้โห มันแน่นอะไรเนี่ย แน่นอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวไขบนออกนะ เอาสปริงออก อันนี้ก็แยกฝั่งไว้อีกฝั่ง เรียบร้อยนะครับ รื้อโช้ค เดี๋ยวไปตัดกันครับ เดี๋ยวมาประกอบให้ดู แล้วก็วิธีเซ็ตน้ำมันผมครับ จะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวไปตัดโช้คกันครับ ตัดเรียบร้อยนะครับ 2 นิ้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับ ใส่กลับไปเหมือนเดิม 2 ข้างครับ แล้วก็สปริงก็ตัดแล้วนะ อย่างนี้ โอเค แล้วนี้ก็เหมือนเดิม ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ยัดไปแล้วก็ไขตัวล่างนะครับ ใส่น็อตตัวนี้นะครับเข้าไป มันจะมีแผ่นทองแดงรองนะ กดชกลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ไข สปริงมันจะยันไอตัวอีกตัวหนึ่งอะให้มันแน่นนะครับเนี่ย แต่ถ้ามันไม่แน่นเราก็ หา อะไรยันข้างในนะครับ ถ้ายันข้างในมันก็จะแน่น มันจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับอย่างประมาณนี้ยันข้างในไว้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันแน่น มันแน่นก็ถือว่าไม่เป็นไรถือว่าผ่าน แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวน้ำมันอ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยดึงแกนสุดนะครับแล้วเติมให้เต็มแล้วก็ชักขึ้นนะครับ สูตรผมจะใช้ประมาณนี้ ไม่ต้องวัดซีซี เคยมีพี่คนหนึ่งมาคอมเมนต์นะครับว่าใช้น้ำมันกี่ซีซีนะครับ ของผมไม่ได้วัดเป็นซีซีนะผมใช้ กดแกนลงให้สุดอ่ะ เนี่ยกดแกนลงให้สุดอย่างเงี้ยแล้วเติมให้เต็มนะครับแล้วก็ชักขึ้นเลย พอ เนี่ยถ้ามันฟรีนะเนี่ยถ้ามันฟรีเราก็หกเหลี่ยมตัวเนี้ย ยันไว้ข้างในอย่างนี้นะครับ ยันไว้อย่างเงี้ย มันก็จะแน่นนะครับ เป็นนี่ยันไว้ได้ แล้วก็น็อตตัวนี้ครับตัวยึด แกนโชคไม่ให้หลุดนะครับ อย่าลืมแหวนทองแดงนะครับ เนี่ยยันไว้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ยึดไว้นะครับเพราะว่ามันจะกันตัวเนี้ยยันขึ้นนะครับเนี่ย ใส่น้ำมันโชว์กัน น้ำมันโชว์นะครับพอใส่แกนอย่างนี้แล้วก็กดแกนลงไปให้สุด แล้วก็น้ำมันโชว์นะครับเทใส่ ไปในนี้ ค่อยๆเทนะครับ เทให้เต็มเลย เต็มแล้วครับ แล้วก็ ชักขึ้นเลยครับ เนี่ย แล้วก็ชักขึ้นชักลงเดี๋ยวมันก็จะแน่นนะ น้ำมันมันจะเข้าไปในส่วนที่ว่าง โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ใส่ฝาตัวนี้ได้เลย อีกข้างก็ทำเหมือนกันครับ แล้วก็ลองกดดูนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันนิ่มไปก็เพิ่มน้ำมันโช๊คไปสักนิดนึง เนี่ย อย่างเงี้ยผมว่าพอดีแล้ว อีกข้างนึงก็เหมือนกันครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ ใส่แผงคอได้เลย เอ้ย ใส่โช๊คได้เลยนะครับ แผงคอนี้พ่นสีแล้วนะ โอ้โห จะมองเห็นไหมเนี่ย แล้วมาใส่กระบอกแกนโช๊คกัน แกนโช๊คก็ใส่ไม่ยากนะครับ สวมไปได้เลย เหมือนตอนแรกเลย ถอดยังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นครับ ยัดไปให้สุด วิธีตั้งโช้คผมนะครับว่าเสมอไม่เสมอนะครับก็คือเอาแกนล้อใส่ไว้นะครับ เนี่ย สองข้างนี้ต้องพอดีอย่างนี้นะครับต้องหลวมๆนะ ถ้าอย่างนี้คือเสมอ อันนี้เทคนิคผมนะครับแต่คนอื่นทำยังไงผมไม่แน่ใจนะครับ มันแต่ละคนทำไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วก็ล็อกบนได้เลยครับ บางคนก็ยึดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้แล้วก็โหลดไม่มากนะเอาแบบทรงพอดีพอดี2 นิ้ว จะโหลดต่ำกว่านี้เดี๋ยวท้องพื้นมันติดนะครับ เพราะว่า รถไฟฟ้าท้องมันต่ำอยู่แล้ว เล็กอย่างเผื่อลุยฝนน้ำเข้าแบตเตอรี่แล้วแบตอยู่ข้างล่างนะ แบตอยู่ที่ใต้เท้านะมันเตี้ยมาก โหลดเยอะไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันลุยน้ำได้หรือเปล่านะพวกรถไฟฟ้าเนี่ย ก็เลยไม่อยากทำให้มันเตี้ยมาก ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาไขแน่นนะครับ วันนี้ โอเค ดูทรง ไง คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ